เป็นการจัดลำดับเลยนะครับ ถ้าที่ 1 ก็จะเข้าไปชิงทองเลยนะครับ
ครับ นักกีฬาคนต่อไปครับคนที่3ครับวิลาวัณย์ สิงกระโจมครับโรงเรียนวัดไพร่ฟ้า จริงๆแล้วเรื่องของหน้าตามีส่วนกับคะแนนไหมอาจารย์
<laughs> ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเหรอเพราะบางคนผมว่าหน้าตาเหมือนญี่ปุ่นเหมือนเกาหลีก็ดูดีนะแต่ว่าถ้าแบบออกเป็นคนใต้บ้านเราอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อ๋อ ในตัวกฎข้อบังคับมันยังไม่มีครับไม่มีครับอาจารย์มันครับผม
อ๋อไม่มีเนาะ จบลงไปครับแม่ครับสั้นๆง่ายๆครับ
ครับ
สำหรับวิลาวัณย์ สิงกระโจมครับ
ประกาศนะครับสำหรับนักกีฬาผู้ชายนะครับ
โรงเรียนวัดไพร่ฟ้า
จะไม่มีการใส่เสื้อด้านในนะครับ
อาจจะเป็นรุ่นแรกหรือเปล่าครับรุ่นแรกหรือเปล่าครับที่
นักกีฬาผู้ชายนะครับจะไม่มีการใส่เสื้อด้านใน
ทางโรงเรียนโยธินบูรณะนะครับจะเข้าไปชิงชนะเลิศหรือเปล่าครับเนี่ยดูท่าแล้วนะครับมีโอกาสสูงเลยครับสำหรับน้องแรกฝนบุญเรืองรอดนะครับ
ครับ
ถ้าคะแนนของวิลาวันมาต่ำกว่าพี่แรกฝนได้ก็คือ 20.54 เนี่ย โอกาสสูงมากที่โรงเรียนโยธินบูรณะจะเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับสำหรับรุ่นนี้
ต่ำแน่นอนครับตอนนี้ออกมา 19.0 ครับ 19.0 คะแนน
ครับผม
เป็นอันดับสุดท้ายเลยอันดับ3อันดับ2ก็